การนวดไทยแบบราชสำนักเป็นการนวดที่มีพัฒนาการมาจากการนวดพื้นบ้านของไทย เพื่อให้มีความสุภาพเรียบร้อยและสวยงาม รวมทั้งมีศักยภาพในการรักษา เป็นการนวดที่ใช้เฉพาะมือในการนวด หรือเน้นการลงน้ำหนักตามจุดต่างๆของร่างกาย ซึ่งหากผู้นวดฝึกฝนจนมีความชำนาญแล้ว จะสามารถรักษาโรคได้ ปัจจุบันกระทรวงสาธารณสุขได้ส่งเสริมให้การนวดไทยแบบราชสำนักไปใช้ในสถานบริการสาธารณสุขของรัฐระดับต่างๆแล้ว ท่าบริหารของผู้นวดเพื่อฝึกกำลังนิ้ว การฝึกกำลังนิ้ว ผู้นวดต้องมีการเตรียมร่างกายที่สำคัญคือการฝึกกำลังนิ้ว โดยนั่งขัดสมาธิและโยงมือเป็นรูปถ้วย วางไว้ข้างลำตัว แล้วยกตัวให้พ้นจากพื้นให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วจึงวางก้นลง การฝึกกำลังนิ้วจะทำให้นิ้วมือมีกำลังแข็งแรงมือไม่สั่น ทำได้ตรงเป้าหมายการนวด ขั้นตอนการนวดไทย การนวดไทยนั้นเริ่มจากการเดินเข่า โดยผู้นวดจะอยู่ห่างจากคนไข้ประมาณ4 ศอก แล้วจึงเดินเข่าเข้าหาคนไข้ โดยให้มือแนบลำตัว จนกระทั่งห่างจากคนไข้1 ศอก นั่งพับเพียบ หันเท้าไปทางปลายเท้าของคนไข้ และยกมือไหว้เพื่อเป็นการขออภัย ต่อจากนั้นใช้มือด้านนอกจับชีพจรหลังเท้า และมือด้านในจับชีพจรข้อมือพร้อมๆกัน การนวดพื้นฐานขา ขาท่อนล่าง จุดที่1ผู้นวดใช้มือที่อยู่ด้านปลายเท้าคนไข้ โดยให้นิ้วหัวแม่มือวางห่างใต้ข้อเข่าประมาณ2 นิ้วมือของผู้นวด และอยู่ชิดกระดูกหน้าแข้ง แล้วลงน้ำหนัก จุดที่2อยู่ห่างจากจุดที่1 1ข้อนิ้วมือของผู้นวด วางมือกดลงน้ำหนักเช่นเดียวกับจุดที่1ต่อไปเป็นการวางมือคู่กัน จากจุดที่2โดยใช้นิ้วหัวแม่มือวางคู่กันบนกล้ามเนื้อชิดกระดูกหน้าแข้ง และนิ้วมือที่เหลือประคองใต้กล้ามเนื้อขาท่อนล่าง แล้วลงน้ำหนักนวดไล่ลงไปจนถึงข้อเท้า การนวดพื้นฐานขา ขาท่อนบน เริ่มจากจุดที่อยู่เหนือจากข้อเข่าขึ้นมาประมาณ2นิ้วมือของผู้นวด โดยใช้นิ้วหัวแม่มือวางคู่กันกดลงบนกล้ามเนื้อด้านข้างขาท่อนบน นิ้วที่เหลือประคองไว้ด้านล่างแล้วลงน้ำหนัก กดไล่ขึ้นไปเป็นแนวตรงจนถึงกระดูกหัวตะคาก เมื่อนวดถึงกระดูกหัวตะคากแล้วให้กลับมือ โดยให้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองชี้ลงและอยู่บนแนวกล้ามเนื้อด้านข้าง นิ้วที่เหลือประคองไว้แล้วนวดไล่ลงไปจนถึงหัวเข่า เว้นหัวเข่า แล้วนวดไล่ลงไปจนถึงข้อเท้า การเปิดประตูลม เริ่มจากจับปลายเท้าขาข้างที่จะเปิดประตูลมของคนไข้ให้แบะออก ผู้นวด นั่งคุกเข่าบนส้นเท้า โดยหันหน้าไปทางศีรษะคนไข้ห่างประมาณ1 ศอก หัวเข่าของผู้นวดอยู่ระดับสะโพกของคนไข้ ใช้มือด้านที่อยู่ชิดกับคนไข้ โดยให้นิ้วก้อยแตะที่กระดูกหัวตะคาก วางมือลงเฉียง 45 องศาไปตามแนวข้อพับสะโพก